What? โอ้โห อะไรเจ้าหนู
ไม่ต้องขอครับ ไม่ได้ของขวัญครับ
โอ้โห ได้เลยเจ้าหนู เอาไปเจ้าพ่อหนุ่ม เอาไป เอาไป ไป ไป โอ้ ไป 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 เอ้ย
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ อยากได้ของขวัญจังเลยอะ ไปเอาแป๊บ ลุงครับ ลุงครับ ลุงครับ
โอ้โห อะไรเหรอพ่อหนุ่ม ต้องการอะไรเหรอครับ
คือว่าผมต้องการของขวัญครับ
โอ้โห ได้เลยพ่อหนุ่ม เอาไป พ่อหนุ่ม เอาไป
ว้าว ให้ฟรีเหรอครับ
ใช่พ่อหนุ่ม ลุงให้ฟรีเลย
โอ้โห คนบ้าเลยครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม ขอให้โชคดีนะพ่อหนุ่ม
ครับ ขอบคุณครับ
อย่าเลยพอแล้วหนู
ครับ ขอบคุณครับ เย้ ได้ของขวัญฟรีแล้ว กลับบ้านดีกว่า ว้าว
โอ้โห Oh my God
สะดุดล้ม
โอ้โห
แล้วคน
โอ้โห แกทำฉันผิดหวังโคตรๆ เลยพ่อหนุ่ม นายรู้ไหมว่าฉันน่ะทำของขวัญชิ้นนั้นน่ะนานแค่ไหน
ผมขอโทษ ผมสะดุดล้มครับ ผมขอโทษ
ฮ่าฮ่า ฉันไม่สนแล้วนะว่าฉันจะขอโทษฉันยังไง ฮ่า แกรู้ไหมว่าของขวัญชิ้นนั้นน่ะ มันทำยากมาก ฉันทำของขวัญชิ้นนั้นตั้ง 1 นาที
ว้า 1 นาทีเหรอ โอ้โห โคตรสั้นเลย
หุบปากพ่อหนุ่ม แกรู้ไหมว่าแกทำของขวัญชิ้นนั้นพังอ่ะ แกจะได้รับอะไร
ไม่รู้ครับ แกจะโดนเท้าซานตาคลอส อ้าว เท้าซานตาคลอสเหรอ
โอ้
ว้าว โอ้ ชิบไปแล้ว
โอ้ ว้าว โอ้ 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 ว้าว ว้าว โฮโฮโฮ เด็กดื้อต้องโดนทำโทษ เด็กดีต้องได้ของขวัญ เด็กดื้อต้องโดนเท้าซานตาคลอส
โอ้ เท้าซานตาคลอสแรงมากนะครับ
ฮ่าฮ่าโฮ โชคดีไอ้หนุ่ม ซานตาคลอสไปแล้ว โฮโฮ
ขอโทษครับคุณซานตาคลอส อ้าว ต่อไปนี้จะไม่สะดุดล้มในวันคริสต์มาสอีกต่อไป
โอ้ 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 เฮ้ย ปากไปดิ